สวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านเกาหลีน้อยถึงตัวยังน้อยแต่ว่าคอยลูกอีสานห่างจากเมืองไทยหลายปีมาอยู่เกาหลีอีสานคิดฮอดบ้านคิดฮอดคุณตา อยากเล่นน้ำหมูไปขุดกับปูในนา และนอมทุ่งนาหามาเป็นแนวกินเสียงห้องอบอบนั่นไงกบที่ได้ยินแค่คิดแล้วฟินกินฮอดถึงอีสาน อยากกลับไปบอกคุณตาว่าสลังเฮโยยังให้รู้ว่ารักนะคะ โพโกชิโพอยู่คิดถึงนะครับอยากกลับ ขึ้นบ้านนา 안녕하세요สวัสดีครับ사랑해요รักนะครับอยากกลับเมืองไทยไปหาคุณตาโพโกชิโพโยคิดถึงทุ่งนาอยากกลับ ไปหา คิดอะไรเด้ออยากเล่นน้ำหมูไปขุดกับปูในนา และนอมทุ่งนาหามาเป็นแนวกินเสียงห้องอบอบนั่นไงกบที่ได้ยินแค่คิดแล้วฟินกินฮอดถึงอีสาน อยากกลับไปบอกคุณตาว่าสลังเฮโย ยังให้รู้ว่ารักนะคะ โพโกชิโพอยู่คิดถึงนะครับอยากกลับ ขึ้นบ้านนา 안녕하세요สวัสดีครับ사랑해요รักนะครับอยากกลับเมืองไทยไปหาคุณตาโพโกชิโพโยคิดถึงทุ่งนาอยากกลับ ไปหา พี่น้องลอยเด้อ อยากกลับไปบอกคุณตาว่า사랑해요ยังให้รู้ว่ารักนะคะ โพโกชิโพอยู่คิดถึงนะครับอยากกลับ ขึ้นบ้านนา 안녕하세요สวัสดีครับ사랑해요รักนะครับอยากกลับเมืองไทยไป หาคุณตา 보고 싶어요 คิดถึงทุ่งนาอยากกลับ ไปหา 안녕하세요 สวัสดีครับ 사랑해요 รักนะครับอยากกลับเมืองไทยไปหาคุณตา 보고 싶어요 คิดถึงทุ่งนาอยากกลับ ไปหา กินอะไรเด้อ อยากกลับ ไปหา กินอะไรเด้อ
ที่เขาแสดงแดดจังสุนอีหลีเลยนะ แต่ก็จะมีข้างบนไป
ที่ยังนอนโดนตีแต่อาจารย์
โอ้โห
แม่อย่าเล่น
เอาทำไม
เดี๋ยว
เล่นไม่ได้แม่
เดี๋ยวจะสอนบอก
นี่มันแน่จังกึมนะ
เองอ้าย
ไปยัง
พี่แก้วอย่าเล่นหนูไม่มีความสุข
มูดูรู ไม่รู้ ใช่ไหมใช่ไหม
อู้ยอ้า
แท้แท้ดูดิ ฝั่งโน้นน่ะมีอะไรอ่ะ
อุ๊ย
ป้าป้าเราขึ้นไปใส่ชุดก่อนป้า เดี๋ยววันแดไม่ทัน
ใส่ชุดบริ
นู่นอยู่ตรงเทิง
ตอนลงมาเรานั่งรถมาได้อยู่ใช่ไหม
แม่แม่จังกึม
หืม
แค่ไม่ใช่ชาติที่แล้วหนูเป็นเอ่ออะไรนะพระราชาเหรอ
ใช่พระราชา
แดใครเป็นแดจัง
นั่นน่ะ
แก้วแก้วดูมุมนี้
กึม
แม่จังกึมเหรอพ่อไง
สวยมาก แท้แท้ยางขึ้นไป ยางขึ้นไป แท้สวัสดีครับ กวักมืออย่างเงี้ยแท้แบบอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้เอาเออ
แม่แต่เมื่อกี้หนูเห็นแม่จังกึมจริงๆนะ
อืม
อยู่ตรงนั้นอ่ะ อ๋อไม่ใช่ เขาหนีไปแล้ว